รถ Honda City หลังเปลี่ยน blower เปลี่ยน resistance เปลี่ยนกรองแอร์ ดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงด้านหน้าให้นะครับ ตรวจเช็คภายนอกก็ทำงานเป็นปกติทุกอย่าง หลังซ่อมลมแรง แอร์เย็น รถพร้อมใช้งานพร้อมส่งงาน ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ครับ ชุดอะไหล่เก่านะครับที่เปลี่ยนออกจากงานซ่อมครั้งนี้ของรถ Honda City ใช้งานมาแล้ว สองแสน กว่ากิโลเมตร รถ Honda City เข้าเปลี่ยน blower นะครับ ตัว blower มีปัญหา รถใช้งานมาแล้ว สองหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสอง สองหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสอง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง กิโล ตัว blower นะครับ จะทำงานตลอดที่เรานั่งอยู่ในรถ ตัวเลขไมล์มันจะเป็นตอนที่รถเคลื่อนตัวใช่ไหมฮะ แล้วตอนติดไฟแดง รถจอด รถติด ตัวนี้ทำงานตลอดนะครับ ฉะนั้นการทำงานของ blower จะไม่ตัดต่อเหมือนคอมแอร์หรือพัดลมหม้อน้ำ มันเลยทำงานมากกว่าอะไหล่สองตัวที่อยู่นอกรถครับ สภาพฝุ่นทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดให้นะครับ ดูดฝุ่นให้นะครับ ลูกค้าเข้ามามีเวลานะฮะ เราก็จะดูแลให้ ผมแนะนำนิดนึงนะ สำหรับใครที่ใช้รถต้องหาพรมแบบรองพื้นมานะครับ พรมที่เป็นแบบดักฝุ่นได้ จะช่วยลดฝุ่นภายในรถนะฮะ เนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลยนะ นะฮะ ฝุ่นทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะได้ล้างให้นะฮะ เดี๋ยวได้ล้างทำความสะอาดให้ เพราะฝุ่นเนี่ยไปทั่วเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีบนหน้าปัดก็มีนะครับ สองแสนกว่ากิโลเมตรนะครับ ที่พัดลมตัวนี้ทำงาน โดยไม่ได้รับการตัดต่อเหมือนพัดลมหม้อน้ำหรือคัดแอร์นะฮะ ฉะนั้นวันนี้ตัว resistance เริ่มไม่ไหม้แล้วนะฮะ ฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยฮะ ควรเปลี่ยนทั้งชุด ก็คือตัว blower resistance blower resistance นะครับ และที่สำคัญอะไหล่ไฟพวกนี้บริษัทที่ สั่งผลิต นำเข้า test แล้ว คิว ซี แล้ว นะฮะ ส่วนใหญ่ไม่มีรับประกันให้ครับ นะฮะไม่มีรับประกัน แต่ทางร้าน นะฮะเราทำธุรกิจด้านแอร์รถยนต์ เรามีประกันให้นะฮะตามเงื่อนไขของทางทางร้านนะฮะถ้าเสียภายในระยะเวลาที่กำหนด เรายินดีซ่อมและเปลี่ยนให้ เหมือนท่านไปเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวอะครับหลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟเบรก เปลี่ยนเสร็จ ไฟเลี้ยวออกไฟเบรกออกไฟหน้าออกจบนะฮะ ถือว่าทำงานจบละ ท่านขับไปไฟหน้าไม่ออก ไฟเบรกไฟเลี้ยวไม่ออกก็ก็จบนะฮะหลอดไฟขาดเขาไม่รับรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ วันนี้เราเราเปลี่ยนแล้วเราก็รับประกันให้ หลายท่านนะฮะก็ เลือกที่จะสั่งอะไหล่ออนไลน์ผมกดเข้าไปดูนะกดเข้าไปดูในอะไหล่ออนไลน์ต่างๆนะอ่าอะไหล่ออนไลน์ต่างๆก็ ลองถามเงื่อนไขการรับประกันให้ดีนะฮะถามเงื่อนไขการรับประกันให้ดี อ่านะครับถามเงื่อนไขการรับประกันให้ดี ว่ารับประกันยังไงนะฮะ ก่อนที่เราจะโอนตังก่อนที่เราจะสั่งถึงมาจ่ายตังปลายทางก็แล้วแต่ นะครับ ลองดูเงื่อนไขการรับประกันให้ดีตัวนี้ มีซีดีหักนะ ขวางอยู่ตรงแผ่นตรงนี้ด้วย นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนกรองแอร์ให้เอาถี่ขึ้นนะครับตัวนี้ถี่ขึ้น ตัวนี้มีคุณสมบัตินะฮะ กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ ก็ ถี่ขึ้นนะฮะดีขึ้น ป้องกันฝุ่นและละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างจัดการ เดี๋ยวจะได้ล้าง ฝุ่นล้างอะไรให้ก่อนนะครับ จัดการฉีดล้างฝุ่นนะฮะทำความสะอาดให้ก่อนนะครับ ในรถก็ดูดฝุ่นให้นะครับ เคลียร์ทำความสะอาดให้ นะฮะ ดูแลให้เต็มที่ครับ นะ ทางนี้ก็สะอาดแล้วนะสะอาด ครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบ ตัวโบเวอร์นะฮะ อ่าทางนู้นเดี๋ยวดูดฝุ่นเพิ่มครับ ก็ ช่างประกอบตัว Resistance นะครับ โบเวอร์ กรองแอร์ นะกรองแอร์ก็เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าเราเปลี่ยนกันวันที่เท่าไหร่ นะฮะ เลขไมล์เท่าไหร่ ตัวนี้จะได้รู้ด้วยนะฮะ จะได้ดูรู้ด้วย ชักออกมาก็จะได้เห็น อ๋อ เราเปลี่ยนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสี่ นะฮะ ตอนเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ ก็ประกอบตัว กรองแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย เป็นสิ่งที่เจ้าของรถหลายท่านอยากได้นะครับ ก็คือการดูแลความสะอาด ถ้าเราถอดเรารื้อเราแกะออกมานะ ก็ ที่ร้านก็จะให้ช่างดูแลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คค่าความร้อนระบบแอร์ให้นะครับ ดูภายนอก อ่า ก็ เปิดแอร์ครับ เช้าเช้าตอนนี้นะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบ สามสิบสอง เดี๋ยวเราจะดูว่าในรถเย็นได้กี่องศา นะ แล้วก็ความร้อนระบบแอร์เป็นยังไงมั่งนะครับ ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ สองร้อย นะครับ เดี๋ยวจะฉีดล้างทำความสะอาดแผงด้านหน้าให้นะครับ ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดด้านหน้าให้ ลองปิดแอร์ครับ ปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ เปิดแอร์ ตาแก้วก็สีขุ่นๆดำๆนะฮะ มีน้ำยาขาดด้วยนะฮะ มีน้ำยาขาดเป็นฟองแวบๆแวบๆนะฮะ ตามข้อต่อโอลิงต่างๆนะฮะที่ดูๆให้ตอนนี้ก็ยังแห้งอยู่ นะเราก็จะเช็คให้นะครับเช็คเบื้องต้นให้ว่าเราเจออะไรมั่งนะครับ จะได้เก็บเป็นประวัติให้ นะครับข้อต่อที่คอมสองส่วนก็ยังแห้งนะครับ พัดลม พัดลมต้องทำงานทั้งสองตัวนะครับ ต้องหมั่นสังเกตนะฮะ พัดลมตัวซ้ายตัวขวาต้องทำงานนะฮะอันนี้ตัวขวา อ่าตัวขวาตัวนี้ก็ทำงาน อ่าตัวซ้ายก็ทำงาน เรานับกันตามไฟเลี้ยวนะ อ่า เดี๋ยวจะงงกันนะครับนับกันตามไฟเลี้ยวเลยไม่ได้ว่านับตอนที่เราหันหน้าเข้าหารถนะนับตามไฟเลี้ยวเลยว่าอันเนี้ย ด้านขวานะด้านขวา อ่าอันนั้นด้านซ้ายอ่านับกันอย่างนี้เลย ตอนนี้เดินเบาลงมาที่สิบสององศานะฮะเดี๋ยวขอลองเร่งเครื่องหน่อยครับ แอร์ตัดนะฮะ ตัดที่ประมาณสิบสองนะครับตอนนี้ พร้อมทำงานนะครับ แอร์ตัดที่สิบสอง ลงมาสิบเอ็ดแล้วนะครับ ความร้อนอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวฉีดล้างแผงด้านหน้าให้นะครับ เช็คการทำงานของพัดลมหลังเปลี่ยนนะครับ สปีดหนึ่งนะฮะ ปีดสองครับ สามครับ สี่ครับ สาม สอง นะฮะหนึ่งปิดครบ เสียงการทำงานลมต่างๆก็ปกตินะครับ ปิดสี่ลมแรงครับ อุณหภูมิในรถตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ เปิดพัดลมสปีดสอง นะครับ ความเย็นอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด แอร์ตัดก็ขึ้นมาที่ สิบ นะฮะ ตอนนี้เร่งน้ำยาสุดนะฮะ รถ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ สองแสน มีซ่อมมามั่งแล้วนะฮะ เห็นสายใหม่นะฮะ คัดแอร์ใหม่นะครับ ลงมา แปดจุดเก้า นะครับ อะไรหมดอายุนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนซ่อมกันไปตามอาการต่างๆที่เจอนะฮะ วันนี้โบเวอร์หมดอายุ แอร์เย็น เก้า องศาตัดต่อปกตินะครับ ที่พัดลมสปีดสอง เสียงการทำงานลม โอเคนะครับ ปกติทุกอย่างนะฮะลงมาที่ แปด องศานะครับ ลด สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร จัดการฉีดล้างทำความสะอาดฝุ่นหน้าแผงแอร์หน้าหม้อน้ำให้นะครับ ใกล้หน้าฝนละ ชะล้างฝุ่นนะครับนะมาละดำเลย นี่เห็นไหมฮะ นี่ดำเลยนะนี่ โอ้โห อย่างดำอย่างเลอะเลยน้ำดำๆทั้งนั้น